คลิปนี้นะครับเดี๋ยวอ้ำจะมาอธิบายเรื่องโปรแกรมเคลือบเซรามิกทั้ง สี่ โปรแกรมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นอ้ำใน YouTube ดูแล้วก็อาจยังจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราทำให้มันกระชับ แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่มีรายละเอียดนะครับทักมาใน ไลน์ แอดครับเดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้ชมครับแล้วก็รับชมแล้วก็รับฟังไปพร้อมกันนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะผ่าครึ่งตรงกลางนะครับฝั่งซ้ายก็จะมีตัวเซรามิกและเซรามิกพลัสนะครับที่เป็นสีเขียวและสีส้ม ส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็นสีแดงสีฟ้าก็คือโปรแกรม Graphene High Gloss กับ Super Resin นะครับเพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะครับมันมีอยู่ สาม เรื่องครับ step การเตรียมผิวด้านซ้ายเนี่ยสังเกตนะครับเราเขียนว่า พี ซี เอส นี่คือการเตรียมผิวแบบ พี ซี เอส คือการขัดฟื้นฟูริ้วรอยเต็มระบบนะครับแล้วก็มาขัดชักเงาอีกทีหนึ่งส่วนด้านขวานะครับจะเป็นการขัดปรับ Mirror Finish หรือเขาเรียกกันว่าการขัดปรับผิวส้มนั่นเองครับตัวนี้จะมีความเงาความสวยความคมมากกว่านะครับคือการขัดปรับผิวส้มนะครับเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเงางามมากครับแล้วก็มีการรับประกันเรื่องผิวส้มเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องการขายอีกทีหนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์นะครับที่เราใช้ขัดดูด้านล่างนะครับคือเซนทูเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะครับตัวนี้ถือว่าเงาจัดๆเลยนะครับเพื่อนๆส่วนด้านขวาครับจะมีมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ สาม เอ็ม ตัวนี้เราใช้ตัว Fast Cut ในการปรับผิวส้มนะครับลักษณะการเตรียมผิวเนี่ยฝั่งขวาจะใช้เวลานานกว่ามากๆเลยนะครับส่วนเรื่องดูแลหลังการขายการรับประกันผิวส้มเนี่ยเดี๋ยวผมมาขยายความอีกทีนึงนะครับไปต่อนะครับดูอันที่สองครับเพื่อนๆอันที่สองก็คือผลิตภัณฑ์ตัวเคลือบนะครับที่เขาเคลมกันว่า สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปีเนี่ยเป็นส่วนที่ทางแบรนด์เขาเคลมมานะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงอยู่ที่การใช้งานนะครับแล้วก็เทคโนโลยีตรงนี้ก็สำคัญ สอง ตัวแรกฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีความแข็งที่ เก้า เอช กับ เก้าจุดห้า เอช เป็นระดับที่เราเอาดินสอไปกดนะครับหรือเขาเรียกกันว่า pencil scale นั่นเองไม่ใช่ค่า H ที่เป็นอัญมณีนะครับแบบนั้นมันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับขยายความต่อนี้นะครับสองตัวนี้จะเป็น self cleaning effect นะครับก็คือรักษาความสะอาดได้ด้วยตนเองทำความสะอาดง่ายน้ำไม่เกาะลดแรงเสียดทานได้ดี อันนี้เป็นพื้นฐานของโปรแกรมเคลือบเซรามิกทุกตัวอยู่แล้วนะครับส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ฝั่งขวาดูที่สีแดงก่อนนะครับตัวเซรามิก Graphene High Gloss ตัวนี้เนี่ยเราเป็น Oleophobic Effect นะครับเพื่อนๆลองขยายดูตัวหนังสือด้านล่างนะครับเห็นไหมครับสามารถป้องกันมลภาวะได้ดีเยี่ยมเราเรียกว่า Oleophobic Effect เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนหน้าจอโทรศัพท์เราอะที่มันลื่นๆ touch screen ง่ายๆนะครับคราบนิ้วไม่ติดการทนมลภาวะก็ลักษณะเช่นนี้นะครับส่วนตัวท็อปของเราเลยก็คือตัวสีฟ้านะครับตัวนี้เป็นน้ำยา Super Resin นะครับหลักๆเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างใหม่แล้วก็ Self Healing Effect คือสามารถฟื้นฟูริ้วรอยขนแมวได้ด้วยตนเองนะครับนอกจากนี้ตัวท็อปของเรานะ Super Resin ยังมีของแถมเคลือบภายในพรีเมียมให้ด้วยตัวที่เราเคลือบภายในให้นะครับเพื่อนๆดูนะครับตัวขวดสีเหลืองด้านบนนะครับตัวนี้นะครับจะทนคราบกางเกงยีนครีมกันแดดได้ดีมากนะครับแล้วก็มีมูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาทขึ้นไปตามไซส์รถนะครับซึ่งอันนี้เราแถมให้ฟรีๆเลยสำหรับท่านที่เลือกโปรแกรมพรีเมียม Super Resin ส่วนที่สามนะครับเรื่องนี้สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องเน้นเลยเพราะว่าเป็นจุดขายของเราเลยนะครับที่ลูกค้ารีวิวบอกต่อกันมาเยอะแยะเลยนอกจากการเตรียมผิวดีน้ำยาดีแล้วเนี่ยหลังการขายเนี่ยเราได้รับการยืนยันจากลูกค้าหลายๆท่านเราดูแลกันมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับสองตัวแรกนะครับสีเขียวกับสีส้มเนี่ยมีข้อแตกต่างกันนะครับสีเขียวเนี่ยราคาไม่แพงแต่ว่าการดูแลหลังการขายเนี่ยเป็นสูตรเหมือนทั่วไปเลยคือการทรีทเมนต์นะครับก็คือการเอารถมาล้างสลายคราบลูบดินน้ำมันแล้วก็มีชุดบำรุงนะครับเพิ่มความลื่นให้กับตัวเคลือบเซรามิกนะครับส่วนตัวสีส้มนะครับเนี่ยค่อนข้างจะมีบริการหลังการขายถึงๆเลย เราเรียกกันว่า recoat คือเราสามารถทำให้ใหม่ทุกๆหกเดือนเลย คือการขัดเคลือบใหม่นะครับ แล้วก็เคลมชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนชิ้นทุกกรณีจำคำนี้ไว้นะครับ ไม่จำกัดจำนวนชิ้นทุกกรณี หมายความว่าโดนคราบมูลนกคราบน้ำยางไม้ต่างๆเนี่ยแล้วเราเอาไปล้างแล้วล้างออกไม่หมดเนี่ยตรงนี้ครับไม่ต้องรอ หก เดือนเลยเข้ามาหาเราได้เลย ตรงนี้เราจะ recoat แล้วก็เคลือบให้ใหม่ได้ทันทีเลยนะครับ อยู่ในสิทธิ์การรับประกันอยู่แล้ว ต่างจากตัวด้านบนนะครับที่เป็นสีเขียว ตัวนี้เราจะเคลมเคลือบให้ใหม่ก็ต่อเมื่อรถลูกค้าผ่านการทำสีมาใหม่นะครับกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีเขียวตัว เก้า เอช เนี่ยเป็นตัว standard เลยเหมาะสำหรับรถที่อาจจะเอามาบิ้วหรือว่าทำแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องหลังการขายมากเท่าไหร่นะครับ หรือว่าลูกค้าอาจจะอยู่ไกลแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดูแลนะครับ ส่วนไฮไลท์นะครับในเรื่องการดูแลหลังการขายจะอยู่ที่ฝั่งขวานะครับตัวสีแดงกับสีฟ้าเห็นไหมครับตัว high gloss กับเรซินสองตัวนี้การรับประกันหลังการขายเหมือนกันเลย เพื่อนๆดูดีๆนะครับสังเกตดีๆ ขยายขึ้นมานะครับ recoat สอง layer ทุกๆ หก เดือนคือทำใหม่ให้เลยนะครับแล้วก็ปรับผิวส้มกรณีเคลมสีมาใหม่ ตรงนี้เราเคลมให้ฟรีเลยนะครับขัดปรับผิวส้มใหม่เพื่อให้สีรถเงาเป็นกระจกให้เหมือนชิ้นอื่นที่เคยเคลือบเซรามิกไปแล้วก็เคลือบเซรามิกใหม่นะครับเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานไปแล้วนะครับรถเราใช้งานเยอะมันก็โดนมลภาวะเล่นงานได้อยู่แล้ว แต่ถ้าบังเอิญเรามาโดนอุบัติเหตุละอันนี้ผมไม่ได้แช่งนะแล้วต้องเคลมสีมาใหม่ก็จะเกิดผิวส้มขรุขระเหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องปรับผิวแล้วก็เคลือบใหม่อันนี้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกัน ซึ่งอันนี้เป็นตัวไฮไลท์ของเราเลยนะครับเป็นโปรแกรมที่เพื่อนๆนิยมมากที่รีวิวกันดีๆให้เราเลยนะครับในบริการหลังการขายที่เราดูแลกันมาเนี่ยโปรแกรม High Gloss Resin น่ะหลังการขายเราขายกันแบบนี้แหละครับเราการันตีได้เลยว่าความเงาของท่านนั้นจะเงางามตลอดอายุแพ็กเกจเลยนะครับ เพื่อนๆลองไล่ดูตาม artwork นะครับที่เราส่งให้ไปนะครับแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็จริงๆในการดูแลรถเนี่ยมันจะมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีกในเรื่องของฟิล์มใสกันรอย ซึ่งเพื่อนๆที่ใช้รถอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยหรือใช้รถนอกเมืองชานเมืองเป็นหลักนะครับอาจจะต้องมีฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะ ตรงนี้เราก็มีฟิล์มให้เลือกมากถึง เก้า ซีรีส์เลย มันเอาโปรแกรมเคลือบเซรามิกมาผสมผสานกับฟิล์มใสกันรอย เพื่อนๆก็อาจจะงงๆนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนดี ตรงนี้อ้ำแนะนำเข้ามาดูงานตัวอย่างที่ร้านครับมาปรึกษาอ้ำดีกว่า แล้วก็เราจะได้จัดการให้ตรงกับงบประมาณความชอบที่เราต้องการด้วยนะครับ ก็แนะนำให้เข้ามาอ้ำครับที่ Autospa ครับ